เปิดเผยกันออกมาแล้วนะครับสำหรับทะเบียนบ้านของพ่อกานต์ชัยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางไปสุขสันต์วันเกิดพ่อกานต์ชัยก็ถือว่าเป็นการได้เยี่ยมบ้านพ่อกานต์ชัยครั้งแรกนะครับและล่าสุดทะเบียนบ้านของพ่อกานต์ชัยเปิดเผยออกมาแล้วเรียกได้ว่าเลขสวยพอตัวเลยละครับสำหรับพ่อแม่คนไหนที่อยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงก็ดูกันในคลิปนี้แล้วกันครับ
พร้อมหรือยัง พร้อมดูบ้านเลขที่หรือยัง พร้อมแล้วกดหนึ่งมา หนึ่ง สองสาม
นี่ นี่
ห้ามถาม
ห้ามถาม
ว่าบ้านเลขที่อะไรต่อไปนี้นะครับ
ห้ามถามนะครับ
ห้ามถามนะครับว่าบ้านเลขที่อะไร ถือเลขกระทำบุญเท่านั้นละบ่เฮ็ดหยังหลาย ถูกหวยก็ทำบุญแค่นั้นนะครับผม นี่คือบ้านเลขที่ใหม่รวมกันเป็นหนึ่งห้าแปดเจ็ด
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี Fc สาวน้อยแล้วก็ Fc น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ เรียกได้ว่าพ่อกานต์ชัยเนาะได้มีการไลฟ์สดทักทาย Fc แฟนคลับในช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองทุกคนรวมไปถึงนี่แหละครับได้มีการเปิดเผยทะเบียนบ้านเนาะของพ่อกานต์ชัยที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ถือว่านี่แหละครับเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ทะเบียนบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ก่อร่างสร้างตัวมาไม่ถึงปีนะทุกคนตั้งแต่ตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ยก็สร้างกันแป๊บเดียวเองทุกคนก็ร่วมๆก็ประมาณสองล้านกว่าบาทเนาะอย่างที่พ่อกานต์ชัยได้มีการเปิดเผยไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่รวมต่อเติมหรือว่าอะไรอีกหลายๆอย่างก็ต้องมีอะไรพัฒนาไปขึ้นมากกว่านี้เห็นว่าจะทำร้านหมูกระทะหรือว่าทำเป็นที่นั่งให้กับอาลูกอาให้กับอะไรนะ ให้กับเขาเรียกอะไรวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่จะเดินทางมาเป็นคล้ายๆกับบ้านสวนอะไรประมาณนี้ด้วยรวมไปถึงที่ดินที่จะต้องมีการปลูกทุรงทุเรียนแล้วก็พืชผลทางการเกษตรอีกมากมายเลยรวมไปถึงการขุดบ่อเลี้ยงปลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่อีกหลังหนึ่งเลยครับพ่อกานต์ชัยได้สร้างเสร็จไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เดินทางไปเหยียบบ้านพ่อกานต์ชัยครั้งแรกเนาะใน ในรอบที่รู้จักกันมาเลยทุกคนก็คือว่านี่แหละครับได้ไปเหยียบบ้านแล้วเมื่อช่วงวันคล้ายวันเกิดของพ่อกานต์ชัยในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาทุกคนก็ถือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากเนาะพ่อกานต์ชัยก็พยายามย้ำตลอดว่านี่แหละครับมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเนี่ยแหละสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเนี่ยในระยะเวลา สองถึงสาม ปีเนี่ยพ่อกานต์ชัยมีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้งเงินเก็บเจ็ดหลักทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำให้หลายๆคนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีกินมีใช้แล้วก็ มีเก็บมีออมทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆแล้วก็พ่อกานต์ชัยเนี่ยก็พูดได้เต็มปากเลยว่าบ้านหลังเนี้ยเอาจริงๆแล้วก็คือพร้อมที่จะโอนให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าลูกสาวมาอยู่จริงๆก็เอาจริงๆแกก็ไม่มีก็ไม่มีลูกที่ไหนเนาะไม่มีลูกไม่มีเต้าเนาะเอาจริงๆก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นลูกเป็นเต้าคนหนึ่งอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอยู่จริงๆก็พร้อมที่จะโอนมรดกให้เลยแกบอกอย่างนี้ตั้งแต่วันวันคล้ายวันเกิดยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นภาพความประทับใจอีกแง่มุมหนึ่งที่พ่อกานต์ชัยเนี่ยมีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็นี่แหละครับล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองทุกคน เลขที่บ้านของพ่อกานต์ชัยเปิดเผยออกมาแล้วเดี๋ยวน้องจะขึ้นรูปให้ดูแต่ว่าจะไม่เป็นการบอกเลขโดยตรงเนาะเพราะว่าเพราะว่าพ่อกานต์ชัยก็ย้ำอยู่ในคลิปแล้วว่าไม่บอกแล้วกันให้มาดูเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบวกลบคูณหารกันออกมาแล้วได้เลขสิบห้าทุกคนก็ถือว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับเลขนี้เลขสวยเลยนะทุกคนก็นี่แหละครับเป็นสิ่ง ที่ทุกคน หลายๆคนนะเอาเอาใช้คำว่าหลายๆคนดีกว่าว่าอยากจะรู้ว่า บ้านเลขที่พ่อกานต์ชัยเนี่ยก็คือบ้านเลขที่อะไรเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเหยียบบ้านมาแล้วทุกคนไปใช้คำว่าไปเยี่ยมบ้านดีกว่าไม่ใช่คำว่าไปเหยียบไปเยี่ยมบ้านมาแล้วแล้วก็พอไปเยี่ยมบ้านมาก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งก็คือเพลงอย่ามาคุมเซิงเนี่ยมีกระแสขึ้นมาทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้วก็ปาฏิหาริย์มากไม่รู้ว่าอะไรไปโดนใจทำให้เพลงนี้กลับมาดังอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาร่วมลุ้นกันว่าเลขทะเบียนที่ไม่ใช่เลขทะเบียนเลขทะเบียนบ้านนั่นแหละครับที่พ่อกานต์ชัยได้มาเปิดเผยออกมาเนี่ยจะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่จะให้โชคให้ลาภหรือไม่แต่เราไม่สามารถที่จะไประบุหรือว่าไปยืนยันได้ว่าเลขนี้มันเป็นเลขที่จะเอาไปเสี่ยงโชคแล้วมันจะถูกจะอะไรอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะนั่นก็พยายามย้ำทุกคลิปเวลาที่จะ หยิบยกหยิบยกประเด็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยมาเล่าข่าวให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันไม่อยากให้มอมเมาหรือว่าไม่อยากให้เป็นการแบบมอมเมาหรือมอมหรือว่า ไป แบบปักหลักซื้อกันจนแบบโอ้โหเป็นเดือดเนื้อร้อนใจกันออกมาอีกถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกอะไรประมาณนี้ก็ถือว่านี่แหละครับมาร่วมสนุกกันเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีความคาดหวังนะทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินทางไปเยี่ยมบ้านมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วบ้านพ่อกานต์ชัยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฮงที่ปังกันมากเพราะว่าขึ้นบ้านใหม่มาแล้วหลายๆอย่างก็ถือว่านี่แหละครับเป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องราวหนึ่งที่พ่อกานต์ชัยได้ออกมาเปิดเผยในช่วงที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงยังอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลเนาะแล้วก็น่าจะนี่แหละครับวันพรุ่งนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเดินทางไป ส่งครูเอที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และส่วนของบ้านสาวน้อยหรือว่าบอสโจยมนินทร์ซอนุชแล้วก็อีกหลายๆคนที่อยู่ทางฝั่งสารคามเนี่ยก็น่าจะเริ่มเดินทางกันแล้วอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะไปร่วม ส่งครูเอเป็นครั้งสุดท้ายให้ไปสู่สวงสวรรค์แล้วก็เป็นการพัดภาคบุคลากรที่มีความสามารถไปอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมอะไรกันแล้วแหละเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะเดินทางเพราะว่าวันที่เจ็ดเนี่ยก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเจ้าภาพที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ถือว่าเป็นการลงใต้ครั้งแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนนี่แหละก็อยากจะหยิบยก detail แล้วก็เรื่องราวดีๆมาบอกต่อเล่าขานกันเผื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเก็บไว้สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดถัดไปอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกต่อเรื่องราวดีๆกันแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นการมัวเมาหรือว่ามอมเมาผู้บริโภคนะ เพราะว่านอนก็ไม่ค่อยซื้อหรอกซื้อบางทีก็ซื้อเราไม่ถูกไงอะไรประมาณนี้ก็อยากจะหยิบยกเรื่องราวแบบนี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเฉยๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้ซื้อจะให้อะไรตรงๆแบบไปยืนยันเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดว่าเราบอกหวยแม่นทุกงวดขนาดนี้เราก็ซื้อเองแล้วก็รวยเองแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็คือแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงแล้วแต่ลาภแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันบังเอิญเกินไปหน่อยมันบังเอิญบ่อยไปหน่อยที่เลขรอบตัวอุ๋งอิงเลขรอบตัวพ่อกานต์ชัยเนี่ยมันดันมาถูกจังหวะในช่วงนี้ตลอด สองถึงสาม ปีมานี้แค่นั้นเองทุกคนสิ่งที่นั่นอยากจะเล่าในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากและแน่นอนครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็น่าจะพักผ่อนอยู่บ้านนะวันนี้เนาะใครที่ได้ดูคลิปแล้วอะไรเงี้ยน้องเป็นยังไงอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้เพื่อที่จะเป็นการแบบมาสื่อสารกันเอาจริงๆอ่ะนอนนะอ่านทุกคอมเมนต์ทุกคลิปนะคลิปที่เราเล่ามาประมาณสิบกว่าคลิปเนี่ยเอาจริงเรายังไม่ได้ตอบแต่ว่าเราเข้าไปอ่านแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาไล่ตอบคอมเมนต์ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกแชร์ทุกยอดไลค์ทุกยอดคนดูจริงๆที่เข้ามารับชมช่องศรีธนนชัยหรือว่าช่องของน้องนอนนี่แหละครับก็คือนี่แหละครับเพราะว่าแม่ เอฟ ซี หน้าเก่าหน้าเดิมก็ยังมาคอมเมนต์กันอยู่ก็น่ารักมากก็ถือว่าเป็นการแบบช่วยคอมเมนต์เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนที่ยังไม่รู้จักพี่ฮักนักข่าวหรือว่าพี่นอนนี่เนาะได้จะได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปหน้างานหรือว่าเวลาไปร่วมกิจกรรมต่างๆกับวงสาวน้อยจะได้รู้จักมักคุ้นกันมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อสองจะเปิดตัว ผู้เขียนบทในวันพรุ่งนี้แล้วก็ลองรอติดตามคลิปนี้ไม่เลยมากนะต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ